ป๋าใส่ไม่เข้าเลยอ่ะป๋าจ๋าหน้าป๋าใหญ่มากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราเคยมาที่นี่คุณผู้ชมค่ะ ชุมชนนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วแต่วันนั้นมาทำเฉพาะสาก
อ่าฮะ
ให้เป็นกล่องค่ะ
เป็นกล่องใส่ของ
ค่ะ
เมื่อก่อนยอดเท่าไหร่นะ
เห็นไหม
เมื่อก่อนเราได้แค่1,000 กว่าบาท
แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 ค่ะ
โอ้โห3
ค่ะ
เท่าเลยนะ
ค่ะ
หลังจากเจอนี่ดีเข้ามาเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีมากมายหลากหลายรูปแบบ
แต่ก่อนแม่จะทอเป็นผืนขายมาสร้างมูลค่า
ถ้าเราขายก็จะได้ประมาณ500-600ถ้าเรามาแปรรูปมันจะได้เป็นเกือบ 2,000 ค่ะนี่เป็นนี่นะคะ
ขอบคุณโครงการเจอนี่ดีนะคะสนับสนุนดูดิกล่องกระดาษทิชชู่เสื่อแทนที่จะเอามาปูนั่งได้เพียงอย่างเดียวเอามาปรับเป็นกระเป๋าได้ด้วยโหเห็นแล้วชื่นใจคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ